สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยค่ะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อ random ว่าดวงจิตดวงวิญญาณที่เคยเป็นบริวารของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะดวงจิตดวงวิญญาณที่เคยเป็นบริวารของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รู้ในคลิปนี้ค่ะมาค่ะขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะดวงจิตดวงวิญญาณนะคะที่เคยเป็นบริวารของคุณนะคะเขาอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รู้เข้าใจในชีวิตคุณณช่วงเวลานี้คุณเตรียมรับความสุขอยู่ดีๆนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่เคยเป็นบริวารของคุณเขาอยากจะมาสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะภายใน7วันนี้นะคะภายใน7วันนี้คุณไปดูคลิปเมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อเช้านี้ก็ออกหนึ่งดาบออก The Fool เหมือนกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะนี่คือนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่เคยเป็นบริวารของคุณที่เขานะคะมาบอกคุณเขาบอกว่านะคะชีวิตคุณนับจากนี้คุณจะได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง The Fool คุณจะได้รับความเป็นอิสระแล้วเขามาสื่อสารกับคุณว่านะคะความสำเร็จที่คุณปรารถนาตอนนี้เวลานี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วนั่นเองค่ะไม่เกิน1วันหรือ1อาทิตย์ความสุขความสำเร็จในชีวิตคุณ The Fool นะคะการเปลี่ยนไปที่เขามาสื่อกับคุณณครั้งนี้เวลานี้เพราะเขาอยากเขาเป็นห่วงคุณนะคะเขาอยู่กับคุณตลอดเวลาเขายังไม่ได้ผุดไปเกิดนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นบริวารของคุณณตอนนี้เวลานี้เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรตอนนี้เวลานี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะสิ่งที่เขามาบอกคุณคือความสำเร็จนะคะให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้อีกไม่นานอีก1อาทิตย์หรือ1วันที่คุณเข้ามาดูค่ำคืนนี้ดวงจิตดวงวิญญาณเหล่านี้ที่เป็นข้าทาสบริวารคุณมาแต่เก่าก่อนเขามาเตือนคุณด้วยนะคะว่าให้คุณระวังชีวิตของคุณมีอิสระมากเกินไปนะคะ ให้คุณมาระวังเรื่องอะไรหรือตอนนี้เวลานี้เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรเขามองคุณเป็นอย่างไรคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะนี่คือนะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญตัวตนของคุณตอนนี้คุณกำลังคิดวางแผนจะนำเงินไปลงทุนธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง หรือนะคะถ้าคุณเป็นนักธนาคารนะ จะนำเงินไปทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง คุณก็สามารถนำไปลงทุนได้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ใช่ไหมคะภพตนุของคุณบางคนอาจจะได้เงินเข้ามา เงินนี้อาจจะเป็นเงินทางธุรกิจที่คุณมีความเสี่ยงที่คุณเอาเงินไปลงทุนนั่นแหละค่ะ ผลประโยชน์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เวลานี้ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ คุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้น มันจะบังเอิญไหมคะ นี่คือ Knight of Pentacles แล้วนี่คือ Page of Pentacles ทั้งที่เราสับไพ่แล้ว นับจากนี้การเงินของคุณ คุณจะเห็นโอกาสทางด้านการเงิน ถามว่าคุณใช้เงินเก่งไหมนะคะ คุณใช้เงินเก่ง เงินนี้คุณนำไปวางแผน ต่อยอดทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินเป็นตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่อายุ 13-14 คุณก็หาเงินเป็นแล้วนั่นเองนะคะ การค้าขายของคุณนับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ แล้วเขามองตัวตนของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ การงานนะคะ คุณจะเจอเรื่องการงานนะ แม้ว่าจะมีเอาเงินไปลงทุน คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินมากแค่ไหน ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าก็แค่ไม้จิ้มฟัน บอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเจอนะคะ ปัญหาในเรื่องการงานเพื่อนร่วมงาน มีความขัดแย้งกัน คุณอย่าเอาตัวเองไปร่วม ให้ยืนดูอยู่เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเห็นคลิปนี้แล้วนะคะเหล่าบริวารของคุณที่เคยเป็นบริวารของคุณมาแต่เก่าก่อนในอดีตชาติปางก่อนเขามาเตือนเรื่องงานนะ คุณอย่าใจร้อนนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ทันใจคุณนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานมาสร้างความขุ่นข้องหมองใจให้คุณ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 เย็นให้พอรอให้เป็นนั่นเองค่ะ เย็นให้พอรอให้เป็นแล้วธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ยิ่งคุณเย็นมากเท่าไหร่ใช้สติมากเท่าไหร่ ทบทวนเรื่องบางสิ่งบางอย่างมากเท่าไหร่ เงินของคุณก็จะเข้ามาหา คุณจะมีรายได้หลากหลายช่องทาง ถ้าคุณมีสติในการตัดสินปัญหาในเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้เป็นของคุณแล้วความสำเร็จนี้เป็นของคุณแล้ว นี่คือ9เหรียญ9เหรียญคือรายได้จากการทำโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมีคู่แข่งธุรกิจของคุณแน่นอนการมีคู่แข่งหมายถึงว่านะคะ ผลงานของคุณ ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณไม่มีคู่แข่งแสดงว่าผลงานนั้นนะคะ ไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์ให้เกิดก่อให้เกิดเงินได้นั่นเองนะคะ แล้วนี่คือ บางคนจะได้ขายที่ขายทาง มีรายได้จากการขายที่ขายทาง หรือว่านำเงินไปลงทุนไปเทรดอะไรก็ตามแต่คุณจะได้เงินมาเป็นก้อนใหญ่นะคะ อาจจะไปเทรดวันที่1นะคะ เทรดวันที่1นะคะ ก็ได้แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นเองอย่าลงทุนเยอะในวันที่1นะคะ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของทุกคนนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าถามว่ามีโชคไหม ได้ลาภก้อนใหญ่ไหมได้แต่ว่าโชคลาภก้อนนี้เป็นโชคลาภเป็นรายได้แต่ไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ นี่คือ The Sun นะคะ The Sun ความสุขความรุ่งโรจน์ในชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ดวงวิญญาณบริวารที่เป็นบริวารของคุณแต่เก่าก่อนมาส่งสัญญาณให้คุณเตรียมรับนะคะ ข่าวดีความรุ่งโรจน์ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง การค้าพาณิชย์การค้าขายของคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณอยากทำโปรเจกต์อะไร ตอนนี้คุณเจอคู่ค้า คุณเจอคู่แข่ง คุณจะได้เปรียบคู่แข่งนั่นเองค่ะ เหมือนผู้ชายคนนี้เขายืนให้คนอื่นทะเลาะตีต่อ แต่เขายืนมองเพราะอะไรคะ ยืนอยู่เฉยๆเงินก็มาหานั่นเองค่ะ แล้วนี่คือความสำเร็จของคุณความรุ่งโรจน์ในชีวิตคุณนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เตรียมตัวรับความสุขแสงตะวันแห่งวันใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหา คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ มาต่อกันค่ะ แล้วนี่คือความรุ่งโรจน์ในสิ่งที่นะคะบริวารของคุณมาสื่อกับคุณว่าคุณเตรียมรับความสุขได้เลยนะ การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรให้คุณคิดทบทวนให้ดี เพราะนับจากนี้นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ The Star นะคะ The Star ถ้าคุณจะนำเงินไปทำธุรกิจใหม่ไปเปิดบริษัท หรือทำอะไรใหม่ๆ คุณจะต้องเดินทาง การเดินทางจะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จ คุณจะมี passion ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะมีออร่า คุณจะสวยมากขึ้น และที่สำคัญคุณลองเปลี่ยน mindset ตัวเองนะคะเปลี่ยนร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เปลี่ยน body ของตัวเองด้วย จากที่เคยใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆ ลองเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆ มีสีสันสดใส ดูสิคะ ลองเปลี่ยนตัวเองสัก7วัน แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ลองยิ้มให้ตัวเองอยู่หน้ากระจก ลองกอดตัวเองอยู่หน้ากระจก แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข บอกตัวเองตอนเช้าว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข คุณก็มีความสุข บางคนนะคะ จะได้เดินทาง การเดินทางครั้งนี้จะทำให้คุณได้พบสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตการก่อตั้งบริษัท ถ้าคุณอยากก่อตั้งบริษัท คุณก็ก่อตั้งได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงของคุณโชติช่วงชัชวาลนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ สี่ถ้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณให้คุณนั่งสมาธิเข้าใจจิตใจตัวเองแน่นอนละทุกคนมันมีความอยากได้ความอยากมีความโลภความหลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณสติไม่อยู่กับตัวให้คุณนั่งสมาธิสัก5นาทีหลับตา นะคะหลับตาค่ำคืนนี้ก็ได้ให้คุณหลับตานั่งสมาธิหรือสวดมนต์แผ่เมตตาสัก5นาทีนะคะกราบไหว้พระหรือว่าคุณนับถือศาสนาอะไรนั่งสมาธิสัก5นาทีค่ะแล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนถ้าตอนนี้จิตใจคุณว้าวุ่นกับบางเรื่องอยู่นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 คุณจะมีโชคคุณจะมีลาภและที่สำคัญดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้วดวงชะตาในเรื่องการงานคุณเปิดโอเพนแสงสว่างคุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จที่เราบอกว่าให้คุณนั่งสมาธิเมื่อคุณนั่งสมาธิคุณจะได้โชคลาภเงินทองมีสติปัญญา ปัญญาจะบังเกิดนะคะแต่ถ้าคุณนั่งสมาธิยังไม่ได้ พรุ่งนี้วันที่1นะคะถ้าคนยังไม่ไปปล่อยปูให้คุณไปปล่อยปูวันที่1ได้เลยนะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าคืนนี้หรือว่าคุณนั่งแผ่เมตตาคุณไม่สามารถหาปูได้คุณปล่อยสัตว์ต่างๆแล้วโชคลาภจะเข้ามาหาคุณปล่อยปลาไหลไปปล่อยสัตว์น้ำนะคะปล่อยสัตว์น้ำนะคะทุกคนค่ะนะคะแล้วชีวิตที่ปิดที่มืดมนที่เหมือนปิดตาไว้เหมือนลิงถูกปิดตาชีวิตของคุณจะถูกเปิดออกแล้วชีวิตจะมีแต่ความลื่นไหลนั่นเองใครยังไม่ปล่อยสัตว์น้ำให้ไปปล่อยพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้เป็นวันโชควันชัยคุณจะมีโชคมีชัยเข้ามาโชคลาภเงินทองสิ่งที่ติดขัดในชีวิตคุณในเรื่องการงานปัญหาอุปสรรคก็จะไม่ติดขัดนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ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 ดวงชะตาของคุณนี่คือ DM Page ถ้าคุณปรารถนาจะมีเบบีคุณจะมีเบบีถ้าคุณปรารถนาถ้าคุณแม่ ที่มีอายุมากแล้วที่มีคุณมีลูกมากแล้วนะคะมีลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าคุณอยากมีเบบีอยากทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขคุณจะมีความสุขแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะคุณก็จะนะคะโสดแบบสวยและรวยมากคุณจะโฟกัสในเรื่องการเงินคุณเป็นคนใจดีมีเมตตาดวงชะตาของคุณถ้าคุณยังไม่ไปไหว้พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพนะคะเอ่ยถึงพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพก็ได้พระแม่คงคาก็ได้ท่านคอยดูแลท่านคอยจับจ้องคุณอยู่ DM Page ความมั่งคั่งร่ำรวยสวยแบบสดๆหล่อแบบสดๆนั่นเองนะคะหล่อแบบสดและรวยมากนั่นเองนะคะนี่คือความสุขของคุณนะคะคุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ในชีวิตไม่ครั้งใหญ่ได้นะคะนี่คือ DM Page ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาสู่ในชีวิตคุณคุณอาจจะได้ รายได้นี้อาจจากการขายที่ขายทาง เพราะเกี่ยวข้องกับพระแม่ธรณี หรือพระแม่โพสพ หรือพระแม่คงคา ถ้าคุณอยากขายได้ คุณตั้งใจขาย คุณก็จะขายได้จุดธูป ไหว้พระแม่ธรณี แล้วให้พระแม่ธรณีเปิดทางให้ซื้อให้ขาย ให้ซื้อได้ขายคล่องนั่นเองต่อค่ะ The Tower นะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่คือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เจ้ากรรมนายเวรมา The Tower นะคะ มันจบแล้วค่ะนะคะ เพราะมันขึ้น The Sun ปัญหาอุปสรรคดวงชะตาของคุณได้จบลงแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรที่เคยมาทวงอาฆาตคุณเห็นไหมคะ เห็นไหมมาทวงอาฆาตคุณเอาชีวิตคุณนับจากนี้คุณได้หลุดพ้นแล้ว เพราะมันขึ้น The Fool นั่นเองบางคนที่ธุรกิจล้มละลาย มีปัญหาคุณเคยมั่งคั่งร่ำรวยมาแต่เก่าก่อน คุณก็เคยประสบอุปสรรคปัญหาก็คือการล้มละลาย บางคนก็โดนฟ้องร้องนับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะกลับมาโชติช่วงอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้ปลดล็อกภายในพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ หรือวันที่1นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ1ไม้เท้าภายใน1วันอย่างช้าก็คือ1อาทิตย์นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นี่คือ The Chariot คุณจะได้เดินทางนะคะ เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหนและ ผ่าน คืนนี้ในเดือนกรกฎาคม สิ้นสุดเดือนกรกฎาคมก็คือ The Chariot The Chariot วิ่งเข้าไปสู่วันที่1นะคะ 1 สิงหาคมนะคะ นี่คือเป้าหมายของคุณการเดินทางบางคนจะได้เดินทางใกล้ๆคุณจะประสบความสำเร็จบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ธุรกิจการเงินของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จในการค้าขาย ไม่ว่าคุณจะค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรนะคะ อุปสรรคปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่คุณเคยล้มละลายมา หรือว่าคุณเลิกกิจการไป หรือองค์กรคุณมีปัญหาก็ตามแต่ หรือว่าคุณได้ออกจากงานก็ตามแต่นะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งที่ดีขึ้น เพราะนี่คือม้า The Chariot นั่นเองนะคะ การเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตคุณได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะนะคะ คุณจะมีโชค คุณจะมีลาภนะคะ โชคครั้งใหญ่ในชีวิต ให้คุณนั่งสมาธิให้ดีๆ มีเงินหลั่งไหลเข้ามา โชครางวัลที่1ของวันที่1นี่แหละค่ะนะคะ นี่คือโชคลาภมันแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะ โชคลาภอาจจะเป็นเพื่อนพาไปเลี้ยงข้าวนะคะได้รับโปรเจกต์จากเจ้านาย เจ้านายให้เงินเดือนเพิ่มจากให้โบนัสเพิ่ม อันนี้ก็คือเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆเหมือนกัน โชคลาภวันที่1ก็เป็นโชคลาภฟลุก เพื่อนโอนเงินมาให้10 บาทในวันที่1นั่นก็คือโชคลาภ เพราะฉะนั้น อย่าให้ใครโอนเงินในวันที่1หรือวันที่16นะคะ เพราะว่าอะไรมันเหมือนกันเขามาตัดโชคลาภเรา ทั้งที่เราจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ ถ้าคุณได้รับตอนเช้าของวันที่1หรืออะไรก็ตามแต่ได้รับก่อน เรื่องโชคลาภแบบลอตเตอรี่อะไรเงี้ย แสดงว่านั่นแหละค่ะ คุณได้โชคลาภแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านี่คือโชคลาภเพื่อนอาจพาไปเลี้ยงข้าว เพื่อนโอนเงินมาให้ 10 บาท 20 บาท นั่นก็โชคลาภแล้วนะคะ ในวันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้คุณได้โชคลาภครั้งใหญ่ คุณก็อย่าให้ใครโอนเงินมาให้คุณในวันนั้น ก็พอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god Oh my god สาธุ สาธุค่ะ นี่คือราชาถือเหรียญ ราชาโชค ฉลกเฉลาผลบุญเงาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง นี่คือความสำเร็จ คนจะรวยทำยังไงมันก็รวยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทรัพย์สินคุณเป็นคนที่ คุณเป็นผู้ชายที่ ประกอบธุรกิจอยู่แล้ว บางคนธุรกิจมีปัญหาล้มละลายแล้ว เกือบจะล้มละลายแต่ฟื้นกลับขึ้นมาได้ คุณกอบกู้เอกราชของคุณได้ คุณกอบกู้บางคนนะคะทำธุรกิจใหม่ด้วยซ้ำทำผลิตภัณฑ์ใหม่ นับจากนี้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ โชคลาภครั้งนี้คุณอาจได้โปรเจกต์ครั้งใหญ่ ติดต่อค้าขายกับคนชาวต่างชาติก็ได้ เงินทองทรัพย์สินเกิดขึ้นจากความเก่งความสามารถของคุณแล้วคุณเป็นคนที่วางแผนธุรกิจที่ยอดเยี่ยม คุณมีลูกน้องบริวารคับคั่ง เป็นคนใจดี เป็นคนเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นคนที่โคตรใจดี เอื้ออาทรกับบริวาร เอื้ออาทรกับครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาคุณ เอื้ออาทรกับญาติภรรยาคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด เป็นผู้ชายที่เป็นคนโสดนะ เราบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่โคตรใจดี บุญบารมีของคุณยิ่งใหญ่นัก คุณผู้หญิงก็เหมือนกัน ความมั่งคั่งร่ำรวย มีโชค มีลาภทั้งผู้หญิงและผู้ชาย คุณผู้หญิงคุณจะได้มากกว่าผู้ชาย คุณจะได้สัตว์สองเท้าด้วย หรือว่ามีเบบีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ห้าดาบ ในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องความรักคุณเคยเผชิญมาแล้วใช่ไหมคะ เรื่อง5ดาบไม่ต้องกลัวค่ะ นับจากนี้เพราะ The Tower 5ดาบก็คืออะไรคะ ก็แค่ดาบนะคะ ได้เรียนรู้ใครที่เข้ามาหาคุณนะคะ ช่วงเวลาที่คุณตกต่ำ The Tower คุณได้เรียนรู้แล้ว นับจากนี้มิตรแท้มิตรเทียมคุณก็ได้รู้แล้ว คุณเตรียมดาบ รับดาบไว้เสมอนั่นเองนะคะสำหรับ5ดาบ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณตั้งสติให้อยู่ เมื่อมีโชคเข้ามา ก็จะมีคนเข้ามาหมายปองคุณอีกนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็จะมีคนเข้ามาหาคุณมากอบโกยผลประโยชน์ เมื่อคุณได้รู้แล้วว่า เฮ้ย เราเจอแบบนี้มา คุณก็อย่าไปเรียนบทเรียนซ้ำอีกนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง 8ไม้เท้าบางคนจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นราชการนะคะ คุณจะมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนเงินเดือน2เท่านะคะ ได้ประกอบอาชีพใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ไม่มีอะไร The Tower มันได้จบไปแล้ว นับจากนี้จะมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย แต่ถ้าคุณยังอ่อมยังยม ยังแช่งตัวเองอยู่นะคะ คุณก็จะเจอแต่สิ่งที่คุณแช่งตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบอกตัวเองให้มีความสุขเรียนรู้ทุกๆวัน เพราะทุกวันคือบทเรียนในชีวิตนั่นเองนะคะ คุณเลือกเอาว่าคุณจะเรียนบทเศร้า หรือว่าบทมีความสุขเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้น จงเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง จงเชื่อในสายสัญญาณตัวเองนะคะ นับจากนี้หลังจากเดือนกรกฎาผ่านไป ชีวิตคุณจะโดนปลดล็อกทุกเรื่องราว ชีวิตที่เคยหนักหน่วงในชีวิต ปัญหาครอบครัว ปัญหานะคะ การหย่าร้างหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอปัญหาที่หนักหน่วง ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมรับความสุขโชคลาภเงินทอง นั่งสมาธิ ถ้าวันไหนรู้สึกอ่อมรู้สึกยม แค่ปล่อยวาง แบกไว้มันก็หนักนะคะ ปล่อยไว้มันจะได้เบาลง และนี่คือ Page of Cup นะคะ เด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะ ความสุขมาหาคุณเร็วมากนะคะ แล้วช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะได้สร้างความสุขให้กับตัวเอง แล้วอย่าลืมปล่อยวาง แล้วก็สร้างความสุขปลดล็อกให้กับคนอื่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นอานิสงส์ช่วยให้เขาได้ตื่นรู้เข้าใจ บางคนเขาก็หาทางออกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนดีเอากลับไปถ่ายทอดให้คนในครอบครัวคุณได้เข้าใจนั่นเองต่อค่ะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ครอบครัวของคุณจะมีความสุข จะไม่มีความสุขได้ไงคะ ในเมื่อทรัพย์สินเงินทองก็มีมากมายนะคะ ลูกคุณกินอิ่มกินเต็มบางคนจะได้แต่งงาน นะคะ บางคนศึกษารู้ใจกันแล้ว แล้วโอกาสใหม่ๆ การเฉลิมฉลองนะคะ เตรียมตัวแต่งงาน เตรียมตัวมีบ้านหลังใหม่ เตรียมตัวมีเบบีนะคะ ธุรกิจการงานเฟื่องฟู การงาน การเงินก็มั่งคั่งนั่นเองนะคะ นี่คือสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าแปลได้2ทางก็คือในเรื่องการงานคุณจะประสบความสำเร็จมีการขยับขยายสาขา มีการออกบ้านออกเรือน ถ้าคุณอยากเปิดกิจการคุณก็จะได้เปิดกิจการของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากซื้อบ้าน มีบ้านเป็น ฤกษ์งามยามดี เปิดบ้านคุณก็จะได้เปิดบ้าน มีเงินซื้อบ้านนั่นเอง แต่ถ้าคุณมีบ้านเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข ลูกของคุณก็จะสร้างแต่ความสุขให้กับคุณ บางคนจะมีเบบีนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ที่คุณได้เห็นคลิปนี้ คุณไปดูคลิปเมื่อเช้านี้นะคะ คุณไปดูคลิปเมื่อเช้าเหมือนกันเดะเลย ทั้งที่คนละสำรับ นี่คือความสัตย์จริงที่คุณจะได้รับสี่เหรียญให้คุณรักและห่วงแหนเงินนะคะ อย่าแพร่งพรายว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ คุณจะมีโชคมีลาภก็จริง แต่ว่าถ้าคุณเปิดเผยความดีใจมันจะสร้างความทุกข์ให้คุณนั่นเอง เราบอกเลยบางคนดีใจมากนะคะ ไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าเรามีเงินเท่านั้นเท่านี้ ยิ่งเราเปิดเผยเงินให้คนอื่นรู้เรารู้หน้าไม่รู้ใจเขานะคะ เขารู้ว่าเฮ้ยเรามีเงินเขาก็อยากเข้ามาหาเรา เพราะอะไรแม่หมอถึงบอกทุกคนแบบนี้ เพราะแม่หมอเจอแล้ว แม่หมอเปิดเผยเรื่องเงินให้กับคนที่ทำให้แม่หมอเจ็บนี่แหละค่ะ เปิดเผยว่าเรามีเท่าไหร่เท่าไหร่ เขาก็มากอบโกยเรา พอเราไม่เหลืออะไรแล้ว เขาก็ทิ้งเราไป โดยที่ไม่หันมามองเราเลยว่า เฮ้ย เราเคยมีบุญคุณกับเขานะ เราเคยช่วยเหลือกับเขานะ เพราะฉะนั้นนับจากนี้นะคะ อย่าแพร่งพรายเรื่องการเงิน แม้คุณจะมีเงินเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน แม้คุณจะมีโชค มีเงินเป็นพันๆล้าน ก็อย่าไปเปิดเผย เศรษฐีหลายๆ คนเขาไม่เคยมาโชว์อวดนะคะ โชว์รวยนะคะ ว่า เอ้ย เขามีเงินเป็นร้อยล้าน เขามาจากยาจก เขามาจากเศรษฐี เขาไม่เคยเป่าประกาศให้คนทั่วโลกรู้ว่าเขามีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ เขามุ่งหน้าที่จะเก็บเงินให้ลูกหลานเขามีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god โอ้ my god สาธุ สาธุ คุณเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้ดูคลิปนี้ The Lover ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นะคะ คุณจะได้คู่ที่เหมาะสมและคู่ควรกัน คุณจะเจอนักธุรกิจนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอนักธุรกิจที่ใจดีมีเมตตา เขาอาจจะมีอายุมากแล้ว นั่นเองนะคะ แต่คนเขาเป็นคนใจดี เป็นคนชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นนักธุรกิจที่หาตัวจับยาก แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คนที่เป็นคนโสด คุณจะได้ผู้หญิงเหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูกคุณนั่นเอง เป็นคนที่คู่ควรที่คุณหากันจนเจอนั่นเอง แต่ถ้าคุณที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นี่คือ The Lover แต่ถ้าใครไม่คิดอยากจะมีแฟน นะคะ คุณก็โสดแบบสวยๆ แบบหล่อๆ ระวังคนเข้ามา The Lover มันมีสองทาง มีความสุขแล้วก็มีมือที่3เข้ามานั่นเองนะคะ แปลได้สองทาง มือที่3นี้อาจจะเป็นคนที่ไม่หวังดี เห็นไหมคะ มันขึ้น5ดาบ คนไม่หวังดีเพื่อจะหวังมากอบโกยนะคะ ในด้านการเงินของคุณเมื่อเห็นคุณมั่งคั่งร่ำรวย เพราะฉะนั้นคุณปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้มิด 4เหรียญเนี่ย ถ้าเป็นเราเราชอบมาก เพราะอย่าเพ่งพายอย่าบอกให้ใครได้รู้ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เรามีโชคเท่าไหร่ เราถูกลอตเตอรี่ 30 ล้าน เราถูกลอตเตอรี่ 60 ล้านสมมุตินะคะ เราได้เงินมาตรงนี้ 50,000 เราต้องได้ตรงเงินตรงนี้ 100,000 อย่าไปเพ่งพายให้เขาได้รู้นะคะ เพราะเราถึงบอกว่ายิ่งคนรู้ว่าเรามีเงินมากเท่าไหร่ เงินเราก็จะหายไปจากเราเร็วขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสาธุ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  ทุกคนเชื่อไหม นะคะ เราพูดมาเราลืมเอ่ยอะไรรู้ป่ะเราลืมเอ่ยว่าเป็นดวงจิตดวงจิตดวงวิญญาณนะคะบริวารของคุณในอดีตชาติเขามาบอกคุณว่าอย่าลืมทำบุญให้เขานะ เห็นไหมคะคุณเห็นไหมเห็นกองบุญของคุณถ้วยบุญของคุณไหมด้วยบุญบารมีของคุณคุณแผ่บุญกุศลให้เขาอยู่แล้วแล้วนี่คือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ด้วยผู้กุมดวงชะตาผู้กุมวิญญาณของคุณก็มาบอกแต่ว่านี่คือบริวารของคุณที่เขาเคยรับใช้คุณนั่นแหละค่ะเขามาบอกมาสื่อสารกับคุณนี่คือกองบุญของคุณที่คุณสะสมไว้เงินทองทรัพย์สินโฟกัสหรือเปล่าคุณเห็นไหมคะนี่คือกองบุญทรัพย์สินเงินทองนับจากนี้คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาและนี่คือดวงจิตดวงวิญญาณบริวารของคุณที่เคยเป็นบริวารของคุณเขามาสื่อสารกับคุณนะค่ำคืนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะขอให้คุณมีความสุขนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบนี้คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างความรุ่งโรจน์ความสำเร็จในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นณช่วงนี้เพราะว่าดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วโอกาสใหม่ๆรับแต่สิ่งใหม่ๆสิ่งไม่ดีอย่าไปรับนี่คือ5ดาบและก็เรื่องเพื่อนร่วมงาน5ไม้เท้าแค่นั้นนอกนั้นคือความสุขในชีวิตคุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ The Tower ความลำบากเข็ญใจมันจบได้แล้วเริ่มตั้งแต่วันที่1นี้เป็นต้นไปนั่นเองอย่าลืมทำบุญให้เขานะคะเขามาให้โชคมาบอกโชคบอกลาภนะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ